เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวเนี่ยครับของคลิป reel นะครับใน IG นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่โพสต์คลิป reel ไปแล้วนะแล้วมียอดวิวน้อยเนี่ยได้อยากจะเพิ่มยอดวิวเนี่ยเพื่อดันคลิปวิดีโอเนี่ยให้ขึ้นฟีดมากขึ้นก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ แล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmgsocial.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครใช้งานนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครใช้งานกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ย แล้วก็ติ๊กที่ฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครใช้งานได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้ไปที่ Google หรือว่า Gmail นะครับด้านล่างตรงนี้ได้นะครับพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmgsocial.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวคลิป reel นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่เพิ่มยอดวิว reel ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับผมจะเลือกเป็นบริการตัวที่3ตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่IG นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอเนี่ยที่เราต้องการเพิ่มยอดวิวเนี่ยผมจะเลือกเป็นคลิปนี้เลยนะครับมีอยู่ที่156วิวนะครับ ก็เลือกเข้าไปแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปเนี่ยโดยการกดที่3จุดตรงนี้แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนจำนวนเนี่ยอยากเพิ่ม ยอดวิวเท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยเนี่ยผมจะใส่ไปที่ 1,000 นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับของ คลิปวิดีโอนี้ที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยเนี่ยว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดวิวเนี่ยก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับต่อมาก็จะเป็นบริการที่เราเลือกกันมาแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์เนี่ยครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับ อาจจะยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อันในเมนูเติมเงินเนี่ยครับก็จะมีเราเลือกนะครับ3ช่องทางเนี่ยครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยครับแล้วก็ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ และช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับเราใช้บริการในเว็บไซต์เกิน 500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะรับสิทธิ์ดูซีรีส์หนังจีนฟรีเลยนะครับก็ให้กดมาที่เมนูซีรีส์หนังจีนนะครับเขาก็มีเอาเลือกดูนะครับหลายร้อยเรื่องกันเลยนะครับแล้วก็จะมีอัปเดตเรื่องใหม่ๆให้เราดูกันทุกเดือนเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับดงก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ IG กันเลยนะครับ ตัวนี้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เนี่ยเพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับตัวนี้ยอดวิวนะครับของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกก็มีอยู่ที่ 156 วิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดวิวนะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 1,158 วิวกันแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะครับต่อมาเนี่ยพอยอดวิวขึ้นกันแล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับอะไรหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแจ้งกับแอดมินนะครับหรือว่าติดปัญหาอะไรนะครับในการใช้งานนะครับก็กดมาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ เขาก็มีเลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง LINE นะครับก็แอดไลน์กันได้นะครับหรือว่าใครจะสแกน QR Code ก็คลิกที่ LINE ตรงนี้ไปนะครับส่วนช่องทางที่2จะเป็นตัวชื่อเหรียญนะครับตรงนี้ก็กรอกข้อมูลกันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดส่งตัวด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำตามกันแล้วนะครับและได้ผลเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมนะครับคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานก็เข้ามาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ